ซินแซบางคนเนี่ยที่มีเปลือกนาเปลือกตาข้างบนเนี่ยหนาไม่เท่ากันสองข้างเนี่ยมันบ่งบอกถึงนิสัยใจคอเขายังไงคะ
โอเค อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะคะ เมื่อกี้คุณพูดว่าเปลือกนาหรือเปลือกตาคะ
เปลือก เปลือกตาค่ะ
เปลือกตาใช่ไหมอ่า
ค่ะ
โอเคนะคะ ตำแหน่งของเปลือกตานะคะ เราเรียกว่าตำแหน่งใจเสียนกับกวนเตี้ยนนะคะ ตำแหน่งของเปลือกตาบ่งบอกถึงอะไรนะคะ อย่างแรกเลย คุณพูดถูกแล้ว เปลือกตาบ่งบอกถึงที่นานะคะ ใครที่มีเปลือกตาหนาอย่างน้อย หนึ่ง นิ้วมือนะคะ ในขณะลืมตา หรือ สอง นิ้วมือในขณะหลับตา อ่านได้แบบนี้ อ่านจริตเขาได้แบบนี้ คือหนึ่ง เป็นคนชอบเข้าสังคม อันที่สอง เป็นคนเพื่อนเยอะ อันที่สาม มีแนวโน้มค้าขายเก่งมีที่ดินเยอะ นะคะ เพราะตำแหน่งของเปลือกตาใจเสี่ยงกวนเตี้ยน เดินอายุที่ สี่สิบสอง กับ สี่สิบสาม ปี และเป็นตำแหน่งที่บ่งบอกถึงการเข้าสังคมการกล้าแสดงออกนะคะ ถ้าคุณเจอคนหนึ่งนะคะ เปลือกตาอันนึงหนา เปลือกตาอันนึงแฟบ แสดงว่าตัวของเขาเองเนี่ย หนึ่ง ไม่มั่นใจในตัวเองละนะ
อืม
อันที่สองนะคะ ช่วงอายุ สี่สิบสอง สี่สิบสาม เขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงสังคมบริวาร ดังนั้นให้ระวังในเรื่องของที่ดินและทรัพย์สินเอาไว้นะ และถ้าพูดถึงเรื่องความมั่นใจนะคะ คุณลองส่องกระจกดู ถ้าสมมุติตาของคุณเปลือกตาไม่เท่ากันนะคะ เขาจะรู้สึกยังไงนะ ดังนั้นเมื่อส่องกระจกแล้วมองตัวเองก็จะเป็นภาพสะท้อนของตัวเรา
ต้องไปเปลี่ยนโหงวเฮ้งไหมคะแบบนี้ไปทำศัลยกรรมใหม่ไหมคะซินแซ
แบบนี้ควรทำศัลยกรรม ทำสามารถทำได้เลยนะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติแบบดวงตาผิดปกติ จมูกผิดปกติ ปากผิดปกติไม่เท่ากัน
ก็ไม่เท่ากันน่ะเออ
ก็คือมันเป็นโง่เฮงที่เสียอยู่แล้วสามารถแก้ไขโง่เฮงได้เลย
ต้อง ต้องไปทำ
โดยไม่ต้องปรึกษาหมอดูหรือซินแสคนไหน หรือไม่ต้องปรึกษาซินแสก็ได้ เพราะว่าโครงสร้างมันไม่เท่ากัน เราสามารถแก้ไขได้เลย ไม่ต้องสนใจอายุใดๆ ขออย่างเดียว ทำกับหมอเก่งๆ ทำกับโรงพยาบาลมาตรฐานที่ได้คุณภาพนะคะ ก็จะแก้ไขโง่เฮงได้ อ่า คราวนี้มา
แล้วถ้าเป็นเด็กๆล่ะซินแซแบบอายุน้อยๆอ่ะน้อยมากแบบห้าขวบหกขวบรู้สึกว่าเอ๊ะตาลูกเราจะเป็นแบบเด็กอายุแบบเนี้ยมันจะมีอะไรหรือเปล่าหรือว่าต้องให้เขาโตก่อนแล้วค่อยทำ
ก็ให้เขาโตก่อนค่ะ แล้วค่อยทำ หรือไม่ก็คือปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะว่าอายุเท่าไหร่ที่สามารถทำได้ ทำได้เลยไหม อันนี้จะต้องเป็นการพิจารณาของหมอละ แต่ซินแสอยากจะบอกว่านะคะ ถ้าสมมติคนเปลือกตาไม่เท่ากันเนี่ยนะ แค่คุณเขียนคิ้วไม่เท่ากัน คุณก็ยังขาดความมั่นใจเลยถูกต้องไหม หรือสักคิ้วคาดคุณก็ไม่มั่นใจแล้วดังนั้นเนี่ย
อืม ใช่
ถ้าเราเนี่ยนะคะ เปลือกตาไม่เท่ากัน สังเกตได้เลยค่ะว่าคนคนนั้นเนี่ยนะคะ หนึ่ง ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจน้อยลง เพราะเขาเห็นตัวเองปุ๊บเขารู้สึกไม่มั่นใจแล้ว
ต้องไปปรึกษาอาจารย์โบแล้วล่ะค่ะ
ต้องไปปรึกษาอาจารย์โบแล้วถูกต้องนะคะ หรือไม่ก็คือต้องไปโรงพยาบาล Masterpiece เลยนะคะ ไปทำตาเพราะหมอที่นั่นเก่งค่ะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นนะคะ เปลือกตานะคะ มีความสำคัญ สาม ด้านด้วยกันคือ หนึ่ง ความภูมิใจในตัวเอง
อืม
อันที่สอง การออกสังคม อันที่สาม ในเรื่องของความมั่งคั่ง เปลือกตาเป็นตัวแทนของที่ดินและโภคทรัพย์ดังนั้น
โอ้โฮ
เปลือกตามีความสำคัญ
สำคัญมาก
มากๆ เห็นไหมคุณเปลือกตาสวยเนี่ยคุณเลยมีที่ดินเยอะนะคะ
ที่ดินต้องไปหา หมอหนอนแล้วล่ะค่ะ
ถูกต้องนะคะ ไปที่ Masterpiece ได้เลยอ่ะ โอเคนะคะ ได้คำตอบแล้วนะ